หลายๆคนทราบแล้วนะคะว่าในการที่คุณจะอัดคลิปลงใน TikTok เนี่ยจะต้องเป็นไซส์ 9 ต่อ 16 แต่ที่นี้ดันอัด 16 ต่อ 9 หรือไซส์ YouTube นั่นเองจะต้องทำยังไง คลิปนี้ครูพลอยเลยมีวิธีแก้ไขมาให้ค่ะ ถ้าอยากรู้มาดูกันค่ะ
อันดับแรกเราจะต้องเลือกคลิปก่อน เดี๋ยวครูพลอยจะยกตัวอย่างสมมุติว่าคลิปนี้เห็นไหมมันเป็นไซส์ YouTube ดังนั้นแล้วเราจะมาเปลี่ยนไซส์ที่ KineMaster ค่ะ พอเข้ามาด้านหน้านี้ไปกดสร้างนะคะ แล้วก็กดคำว่าสร้างใหม่ได้เลย แล้วก็เมื่อสักครู่มันเป็น 16 ต่อ 9 ทีนี้เราจะเอา 9 ต่อ 16 กด 9 ต่อ 16 ค่ะ เพราะว่าทุกคนจำไว้เลยนะ Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ จะเป็นไซส์ 9 ต่อ 16 นั่นเองเนาะ IG จะเป็น 1 ต่อ 1 อ่ะพอเสร็จแล้วพอเราเข้ามาแล้วเราก็เลือกคลิปเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ พอเลือกคลิปเห็นไหมมันก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ 16 ต่อ 9 เราจะมาเปลี่ยนกันโดยที่การเข้าไปที่ layer แล้วก็ไปเลือกรูปมาได้เลย จริงๆเป็นเลือกเป็นสีพื้นสีอย่างเดียวก็ได้นะ แต่อันนี้ครูพลอยจะเลือกมาเป็นน้ำพริกครูพลอยใครสนใจสามารถสั่งได้เลยนะจ๊ะ แหมแอบมี tie-in นิดหน่อยไม่เป็นไรนะทุกคนใครสนใจก็สามารถ inbox มาได้เลยนะอ่ะต่อกันเลยละกันนี่แหละครูพลอยจะบอกว่าใครที่ทำคลิปออกมาแล้ว คลิปของคุณอาจจะไม่ได้ขายสินค้า แต่คุณสามารถใช้วิธีนี้ในการ tie-in สินค้าได้นะจ๊ะ ทีนี้แหละก็เลือกรูปมาได้เลย โดยที่ไปที่ layer แล้วก็เลือกรูปด้านบนด้านล่างค่ะ พอเสร็จแล้วก็กด save ได้เลย แล้วลองมาเล่นกันดูเห็นไหมคลิปมันก็จะเล่นโดยปกติ โดยที่เราจะมีสินค้านะคะ tie-in ด้านบนด้านล่างสวยๆไปเลยจ้า